สวัสดีเช้าวันหวยออกนะคะ ท่านผู้ชมพบกับช่องละออง channel เหมือนเช่นเคยนะคะ ค่ะวันนี้ก็เช้านี้นะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ เช้านี้ก็ฝนตกทั้งคืนเลยค่ะ ท่านผู้ชมตอนนี้ก็ยังไม่หยุดตกนะคะ ก็ค่อยยังชั่วหน่อยนะคะ เพราะว่าไม่ได้ตกเป็นเดือนแล้วนะคะ เพิ่งตกเพิ่งเริ่มตกเมื่อวานแล้วก็เมื่อคืนนะคะ ท่านผู้ชม ก็ค่อยยังชั่วไปหน่อยนะคะ จะได้ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะคะ คือวันนี้แอดก็จะมีความฝันของแอดเองมานำเสนอนะคะ เห็นว่าฝันดีนะคะ ท่านผู้ชมก็ถือว่าฝันดีนะคะ ก็เลยอยากจะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ และก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านช่วยกันตีความฝันนะคะว่าถ้าฝันแบบนี้จะตีเป็นตัวไหนได้บ้างนะคะ เพราะว่าคลิปก่อนนะคะแอดก็นำเสนอไปแล้วจากความฝันของแอดเหมือนกันนะคะ เพราะว่าแอดก็ฝันคลิปก่อนนะคะ ที่ว่าไปจับปูนะคะ ไปจับปูได้เยอะมากๆหนึ่งถังนะคะ ท่านผู้ชมแอดก็ตีเป็นเจ็ดสามกับเจ็ดแปดนะคะ แล้วก็ถ้าสามตัวก็น้ำก็เป็นหนึ่งนะคะหนึ่งเจ็ดสามหรือไม่ก็หนึ่งเจ็ดแปดนะคะ ท่านผู้ชมสำหรับฝันคลิปก่อนนะคะ วันนี้ก็ฝันใหม่ล่าสุดในคืนวันหวยออกนะคะ ก็ไม่แน่นะคะ อาจจะเป็นตัวเลขที่ออกในวันนี้ก็ได้นะคะ ท่านผู้ชมใครจะไปรู้นะคะ เพราะว่านำเสนอในวันหวยออกนะคะ ก็ต้องมีลุ้นแน่ๆนะคะ ท่านผู้ชมก็ต้องรอลุ้นไปด้วยกันนะคะ ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปเด็ดๆจากละออง channel นะคะ อยากได้เลขเด็ดเข้ามาดูที่ช่องละออง channel ได้เลยนะคะ มีเลขเด็ดให้ท่านผู้ชมได้รับชมทุกวันนะคะ เดี๋ยวแอดจะให้ท่านผู้ชมมาดูความฝันของแอดนะคะ ในคลิปก่อนนะคะ คลิปหนึ่งกับคลิปสองนะคะ คลิปสองก็เพิ่งฝันเมื่อคืนสดๆร้อนๆนะคะ ท่านผู้ชมคลิปแรกก็นำเสนอไปแล้วนะคะ ซึ่งเมื่อคืนนะคะแอดก็ฝันว่าได้นอนอยู่ในบ้านนะคะ หลับแบบไม่รู้ตัวเลยนะคะ ท่านผู้ชม ทีนี้ก็มีพายุเข้านะคะ ฝนตกหนักนะคะ ฝนตกหนักแล้วก็จะจะมีฟ้าผ่านะคะ ฟ้าผ่าดังเปรี้ยงเลยค่ะ ท่านผู้ชม แอดนอนไม่รู้ตัวนะคะว่าฝนตกแล้วก็ฟ้าผ่านะคะ ทีนี้นะคะ ลูกสาวก็มาเรียกนะคะ แม่แม่เมื่อเมื่อคืนฝนตกหนัก ฟ้าผ่าดังเปรี้ยงเลยแม่ไม่ได้ยินบอก ทีนี้แอดก็สะดุ้งตื่นนะคะ ท่านผู้ชมเพราะว่าลูกสาวมาเรียกนะคะอ้าวทำไมแม่ไม่ได้ยินเนาะก็แม่นอนหลับอยู่ลูกสาวบอกนะคะ แม่นอนหลับอยู่แม่ไม่ได้ยินบอกเมื่อคืนอุ้ยน่ากลัวมาก หนูกลัวนะหนูกลัวจนค่ะแม่ เมื่อคืนนะคะ ลูกสาวก็เลยเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ เพราะว่าฟ้าผ่าดังเปรี้ยงเลยข้างนอกสนั่นเลยค่ะท่านผู้ชมในความฝันนะคะที่ลูกสาวเล่าให้ฟังนะคะ ทีนี้พอแอดตื่นเสร็จนะคะแอดก็ลุกขึ้นออกออกจากที่นอนนะคะแล้วก็เดินไปเปิดประตูดูนะคะก็ปรากฏว่าค่ะท่านผู้ชมหน้าบ้านพังยับเลยนะคะเพราะว่าฟ้าผ่าตรงหน้าบ้านพอดีนะคะท่านผู้ชม หน้าบ้านก็หลังคา หลุดหมดนะคะท่านผู้ชมเหลือแต่โครงไม้นะคะอุ้ยพังยับเยินมากค่ะท่านผู้ชม โอ้ยทำไมนอนหลับแบบไม่รู้ตัวเนาะฟ้าผ่าบ้านพังยับแต่ตัวเองหลับเฉยเลยไม่รู้ตัวนะคะท่านผู้ชมโอ้ยทำไมฝันแบบนี้เนาะใน ในความฝันนะคะท่านผู้ชม ทีนี้ ก็มีการแจ้งผู้ใหญ่บ้านและก็ผู้นำหมู่บ้านนะคะให้มาสำรวจความเสียหายนะคะจะในความฝันนะคะก็มีผู้ใหญ่บ้านและก็มีอบต.ผู้นำหมู่บ้านนะคะก็มาดูนะคะมาตรวจเช็คดูนะคะมาถ่ายภาพเก็บไว้นะคะจะได้ ให้รัฐบาลช่วยเหลือประมาณนี้นะคะท่านผู้ชม ทีนี้เขาก็ซื้อของนะคะผู้นำชุมชนผู้ใหญ่บ้านนะคะก็ซื้อของมามอบให้นะคะที่ว่าเรา ที่เราเราได้รับความเสียหายจากพายุนะคะท่านผู้ชมซื้อ ซื้อพวกเครื่องใช้ในครัวนะคะข้าวของเครื่องใช้นะคะมีพวกมาม่าปลากระป๋องประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมเยอะแยะมากมายนะคะมามอบให้นะคะท่านผู้ชมทีนี้เขาก็กำลังจะมอบให้นะคะแอดแอดก็กำลังเดินถ่ายถ่ายรูปนะคะที่ว่าหลังคาพังนะคะ ก็เดินเดินไปเดินมาทีนี้ แอดก็สะดุ้งตื่นพอดีนะคะท่านผู้ชม สะดุ้งตื่นนะคะ ทีนี้แอดก็ในความฝันนะคะทีนี้พอสะดุ้งตื่นจริงๆนะคะแอดก็ทบทวนความฝันนะคะท่านผู้ชมว่าฝันแบบนี้จริงๆนะคะ ก็ถือว่าโอ้ยฝันแปลกจริงๆเนาะหน้าบ้านพังยับนะคะ ทีนี้ก็ แอดก็คิดว่าต้องใช่บ้านเลขที่แน่ๆนะคะท่านผู้ชมเผื่อว่า มันจะออกบ้านเลขที่ใครจะไปรู้นะคะก็เลยอยากจะมาเล่าสู่กันฟังนะคะท่านผู้ชม ก็ให้ท่านผู้ชมลองช่วยกันตีความฝันของแอดนะนะคะว่าจะตีเป็นตัวไหนได้บ้างนะคะ ก็ไม่ต้องตียุ่งยากนะคะสำหรับแอดนะคะบ้านเลขที่ของแอดนะคะเป็นบ้านเลขที่เก้านะคะหมู่ห้านะคะ เก้าเฉยๆนะคะเก้าตัวเดียวนะคะ เก้าหมู่ห้านะคะแอดก็เลยจับคู่ให้นะคะเก้าห้าห้าเก้านะคะเป็นบ้านเลขที่นะคะท่านผู้ชมอันนี้จะเป็นบ้านเลขที่นะคะ บ้านเลขที่เก้าหมู่ห้านะคะ ก็เลยอยากจะมาเล่าสู่กันฟังนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าฝันในคืนวันหวยออกนะคะก็กลัวว่ามันจะออกนะคะแต่จะเป็นตัวเลขที่ใช่หรือไม่ใช่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะท่านผู้ชมเพราะแอดก็ไม่รู้นะคะว่าเลขจะออกอะไรนะคะ ทีนี้อันนี้ก็ฝันฝันเมื่อคืนนะคะที่ว่าฟ้าผ่า ฟ้าผ่าหน้าบ้านพังยับนะคะ อันนี้จะเป็นฝันคืนก่อนนะคะท่านผู้ชม สามสี่คืนแล้วนะคะแต่ว่าแอดไม่มีเวลามาเล่าสู่กันฟังนะคะวันนี้ก็เลยเล่ารวบไปเลยนะคะท่านผู้ชมเล่ารวบไปเลยนะคะเพราะว่าวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายนะคะวันที่เราจะได้รวยๆไปด้วยกันนะคะ ซึ่งคืนก่อนนะคะแอดก็ฝันว่าได้รวมตัวกันญาติพี่น้องนะคะท่านผู้ชมชอบฝันเห็นญาติพี่น้องนะคะได้มารวมตัวกันนะคะท่านผู้ชมแล้วก็ไปที่บ้านของพ่อกับแม่แอดเองนะคะ ญาติพี่น้องรวมตัวกันไม่รู้มีงานเลี้ยงอะไรนะคะท่านผู้ชมก็เลยรวมตัวรวมตัวญาตินะคะที่บ้านของแม่แอดนะคะ ไม่รู้ไปทำอะไรเหมือนกินเลี้ยงประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมทีนี้ก็ คนก็ไปเยอะมากทั้งญาติพี่น้องและก็ชาวบ้านนะคะก็ไปเต็มเต็มบ้านของ แม่แอดเลยนะคะท่านผู้ชม เหมือนไปกินเลี้ยงประมาณนี้นะคะทีนี้พี่สาวของแอดนะคะ พี่สาวก็ทำงาน อยู่ที่ชลบุรีนะคะท่านผู้ชมก็ลงมาด้วยนะคะลงมา มาในงานด้วยนะคะท่านผู้ชม พี่สาวก็ลงมานะคะทีนี้พอพอพี่สาวลงมาถึงนะคะท่านผู้ชมก็เดินตรงมาหาแอดนะคะ ทีนี้เอาสร้อยคอนะคะ สร้อยคอสองเส้นนะคะ มามาฝากไว้ที่แอดนะคะท่านผู้ชมอยู่ๆก็เอาเพราะว่าคนเยอะแยะมากมายเขาเขาไม่เอาไปให้นะคะเขาเดินตรงมาที่แอดคนเดียวนะคะทีนี้เขาบอกว่า ฝากสร้อยไว้ด้วยนะมีสร้อยสองเส้นนะคะมีเส้นห้าบาทกับสองบาทนะคะสร้อยคอทองคำจริงๆนะคะท่านผู้ชม เส้นห้าบาทกับเส้นละสองบาทนะคะ ทีนี้เขาบอกว่าฝากสร้อยไว้ด้วยนะไม่กล้าเอาไปกลัวหายเขาบอกว่าฝากไว้ที่นี่แหละจะได้ปลอดภัยเขาว่า ทีนี้แอดก็รับสร้อยมาอุ้ยจะดีหรือแอดคิดว่านะคะฝากไว้นี่แหละดีแล้วเขาว่าไม่กล้าเอาไปด้วยกลัวหายเขาว่าทีนี้แอดก็เก็บสร้อยเขาเอาไว้นะคะท่านผู้ชม เก็บสร้อยเอาไว้นะคะ ทีนี้ก็นั่งอยู่นะคะพากัน กินอะไรเนาะกินข้าวนี่แหละค่ะท่านผู้ชม กินข้าวนะคะกินไปกินมานะคะทีนี้แอดก็สะดุ้งตื่นนะคะท่านผู้ชมจากความฝันในคืนนั้นนะคะแอดก็สะดุ้งตื่นนะคะก็ทบทวนความฝันเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะท่านผู้ชม ทบทวนไปทบทวนมานะคะก็จับใจความได้ก็ เธอทีนี้ จำได้แม่นนะคะท่านผู้ชมทีนี้ก็มาตีตัวเลขนะคะ ให้ท่านผู้ชมช่วยกันตีนะคะว่าถ้าฝันว่ามีคนเอาสร้อยคอมาให้จะตีเป็นตัวไหนนะคะแอดก็ตีแบบง่ายๆนะคะท่านผู้ชมเลขจะได้ออกง่ายๆนะคะใครจะไปรู้นะคะ ก็ได้รวมตัวกันญาติพี่น้องที่บ้านเลขที่ของแม่นะคะอันนี้บ้านเลขที่ของแม่บ้านเลขที่ยี่สิบเก้านะคะบ้านเลขที่ บ้านเลขที่แม่นะคะ บ้านเลขที่แม่บ้านเลขที่ยี่สิบเก้านะคะหมู่ห้านะคะ ถ้าถ้าเอาสามตัวก็เอาสองเก้าห้าก็ได้นะคะ บ้านเลขที่ยี่สิบเก้านะคะ และก็อันนี้แอดก็จะตีจากสร้อยคอนะคะสร้อยคอเส้นห้าบาทกับสองบาทนะคะ แอดก็ตีเป็นห้าสองสองห้านะคะแบบง่ายๆนะคะท่านผู้ชมไม่ต้องตีให้ยุ่งยากนะคะ แล้วก็ อันนี้จะเป็นตัวกันนะคะเพราะว่าเก้ากับหกคือตัวเดียวกันนะคะแอดก็อยากจะให้ เอฟ ซี กันไว้บ้างนะคะถ้าชอบนะคะสองหกหกสองนะคะ บ้านเลขที่สองเก้าเก้าสองให้กลับด้วยนะคะอันนี้จะเป็นเลขสร้อยนะคะเส้นละห้าบาทกับสองบาทก็เลยจับคู่ให้ห้าสองสองห้านะคะท่านผู้ชม จะใช่หรือไม่ใช่ก็แล้วแต่บุญวาสนานะคะเพราะว่าแอดก็ไม่สามารถรู้ได้นะคะว่าเลขจะออกอะไรนะคะท่านผู้ชม ที่จริงก็อยากจะให้เลขความฝันของตัวเองเป็นตัวเลขที่ใช่และก็มีโชคไปด้วยกันนะคะท่านผู้ชม ลองพิจารณาดูนะคะสำหรับความฝันของแอดนะคะถ้าชอบก็ตามได้นะคะถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะไม่ว่ากันนะคะ ก็ในแต่ละคลิปในแต่ละช็อตแอดก็อยากจะให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะเพราะว่าการลงทุนก็มีความเสี่ยงนะคะท่านผู้ชมเรื่องตัวเลขความฝันนะคะก็มีเข้ามีหลุดนะคะไม่ว่ากันนะคะ จะเป็นตัวเลขที่ใช่ก็แล้วแต่บุญวาสนานะคะท่านผู้ชมถ้าเรามีบุญวาสนาร่วมกันก็คงจะโชคดีไปด้วยกันกับความฝันของแอดนะคะสาธุค่ะขอให้ความฝันของแอดเป็นตัวเลขที่ใช่และก็โชคดีไปด้วยกันนะคะค่ะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ